ไอ้นายมึงใช้เหี้ยอะไรยิงกระสุนมึงใช้เหี้ยอะไรนะ
กระสินไฟเฮ้ยเฮ้ย กูฟิกเลยกูฟิกกูยิง เออหนึ่ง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 
ไอ้เหี้ย
ไหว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 ยิงอยู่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  กูยิงต่อกูยิงต่อ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูฟรีคิกอะไรเหี้ย
โอ้ยโดนที่อะไรเนี่ย
เพื่อนกูเผาต้นไม้ว่ะถอนรากถอนโคนเหี้ยเอาเหี้ย
คุย
อ๋อคนละตัว
มันบูลีอันนั้นมันบูโนมาเอ้า
เพื่อนมา
มันชื่อบูโน่เฉยไอ้เฮียมันแย่งลายเกนเจอร์กูไปแล้วทำไงอ่ะโอ้ กูเกลียดเสียงแม่งมากเลยนะมึงรู้ไหมสัตว์
ผิดอันนี้ไอ้แม่ง
ไอ้เฮียตาที่กูเล่นแม่งตาที่กูเล่นไอ้ เล็บยูเนี่ย
อยู่แต่ฝั่งนู้นไม่คนอิตาเลียนนะระวังเลยพิกาจูไอ้เหี้ย
เนี่ยตั้งชื่อปิกาจูอิตาลี เกนเจอร์ skin แม่ง แย่งกูเล่นเนี่ย
เอ้ยมึงยื้อไว้ดิกูแต่กูช่วยเอาอะไรเรนเจอร์ฮะ มึงจะตายก่อนมันปะเนี่ย เฮ้ยนั่นไม่ใช่เลนเพื่อนกูเนี่ยหว่าเพื่อนกูอยู่เลนล่างไอ้เหี้ยกูเดินไปบน
กูอยู่ในล่าง
อยู่ไปบนทำไมวะมันจบบนนะมึงไม่ต้องห่วง เฮ้ยเหี้ยเพื่อนกูจะตาย
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยชื่อตัวเหี้ยเนี่ย
ไอ้เฮียไลน์เรนเจอร์ยืนอยู่ข้างหน้ามึงดึงตัวเฮียอะไรมาให้กูก็ไม่รู้
กูกำลังจะดึงไงเหี้ย ไม่ติดโซ่กูเฉยเลย
เฮ้ย
เอ้ย4 วิ
skill กูผิดทาง
3 วิ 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 3 วิเฮ้ยไอ้สัตว์2 วิ เออโหลนั่นนะเฮ้ย
ตัวเฮียอะไรวะ
โดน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 ตายมึงตายเลย
เกือบตายไอ้เฮียเล่นเล่นตัวนี้กูชอบ ไม่ได้มองเลือดตัวเองเลย สวยดิ
สวยดิเออเนี่ยเมโลเมโลอาวีมาเจอ มาเป็น ตำนานเคลื่อนที่ได้ไอ้อะ
มึงดึงอีกได้ปะ
หนึ่งวิหนึ่งวิเอาป่ะ เฮ้ย
มีโดนเฉยเลยเอาแม่งเลย
hitbox มันโง่ไม่ดิ hitbox เกมนี้มันดี
แต่ถ้าเราโดนมันเราก็ร้องอ่ะกูบอกเลย
เราก็ร้องไอ้เหี้ยไม่มันมีคนเล่นฟังโก้อะ <laughs> กูแหวนลูกตา โดน
สวย ตัวคิว
โซโลคิว ส้มส้มสมสมมึงมายืนทำเหี้ย ไอ้เหี้ยสารส้มเนี่ย
มีเชือกส่งกอลัมน์ไป
โอ้ลากาเหี้ยดึงคุยมา ไลเจอร์ เฮ้ยเอาไลเจอร์ป่ะ โกได้นะ
ตัวเฮียอะไรก็ได้ตอนนี้ ดึงมาเลย
ได้จัดไป
สวย มึงไม่อันตีอ่ะ
อันติไม่ได้กูโดนตัน
โอ้ยจบแล้วไอ้เหี้ย
กูโดนตัน เดี๋ยวไป
มันหิวอ่ะ
ได้ปะ
โอ้แม่งไม่ตายด้วยไอ้เฮีย
ฮัลโหลฟาร์มไปไหนวะเฮ้ย
ไปดูด้วยนะ
จะเฮ้ยจะบอกให้มาดีๆก็ไม่ได้คนบราซิลเฮีย
มึงพิมพ์เย้
ตาตาตู้ตู้
บารามู
ตาย ตู้ตายแล้ว อยู่นี่
เฮ้ยโดนเว้ยโดนเว้ยยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยี่ยมเห็นน่ารำคาญสัตว์เลย
Get back and fight!
เฮ้ยสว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 ย
โอ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ย
ผลักได้ด้วย
เออกูนึกว่ามันเป็นที่กูนั่นนะไอ้ที่ดึงมาแล้วกูกระเด็นเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ยนาย กูได้ปะ
กูกลับบ้าน
โอเคแบบกลับบ้านกูดึงไม่โดนพอดี ดึงโดนเนี่ยเป็นเรื่องไอ้เหี้ย
อือหือ
คิดว่าจะตายหมดตี้แล้วนะ
เฮ้ยเพื่อนกูอ่ะเฮ้ยฮายาบุษามา
พี่ยมละ ฮายาเตะไอ้เหี้ย
ให้มา
เออไอ้เหี้ยมันยังไม่ตีเต่าเลยเหรออ๋อไม่มันตีตูดไปแล้ว
เอาไหมอ่ะเอาไหม
เพื่อนกูตายแล้วนะ
เอาไหม มันก็เกือบตายเหมือนกันกูว่าจะลองเทรดดูหน่อยกับโอเลียมเทรด
เขียวเนี่ยตีไอ้เหี้ย ไปทุ่นเลยสัตว์ ไอ้นายมันมาเอ้ยโอเลี้ยมเทเหรอ
น้ำเบี้ยอะไรอ่ะ
จะดึงไอ้เหี้ย
มีฮิวไหม
มี
ไหว เฮ้ยมันอะไรนักหนาวะเนี่ยยิงกูเนี่ย
ไอ้เหี้ย ยืนสามอะ โอ้ควย ลืมไปไอ้เหี้ยดึงต้องสัก กูไม่มีไมค์เกมเลยเหี้ยแม่งมีแต่ไมค์ครับ
มึงไม่แม่งไมเกรนขึ้นหัว
เออเมื่อเช้ากูตื่นมาไมเกรนจัดอะ
ยังไม่พี่ลมพรเนี่ย อุ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ยหมา
เฮ้ยเชี่ยละเฮ้ย
สวยสวยเอาไหมเรียกไหม
แม่งกูเป็นแบบไมกี้จากโตเกียวเกิร์ลไอ้เหี้ย เชี่ยมันจะเข้าไปทำเหี้ย สวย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 คนบ้านเดียวกันนี่เหี้ย แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่เว้ย มันเข้าไปตายนะ
มันไม่ค่อยมีของเลยเฮีย
เออมันยิงไฟนี่มาเท่เลย ไปเฮ้ยมึงยิงป้อมให้แตกเลยได้เอาไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวยดีอย่างเงี้ย
มันยืนแล้วมันไม่ได้อะไรอยู่ ตายไปควาย
สวยดีอย่างเงี้ย
เออ โดนโดนโดนด้วยโดนด้วย โดนด้วย ฟาร์มกูเอาฟาร์มกูเอาหมดฟาร์มกูเอาหมดตาตาตูตูตายแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
เวลาอยู่เว้ย
เฮ้ยได้อยู่เว้ย มันโดนปิดไว้ละเฮ้ยได้อยู่เฮ้ยมันไม่มีคนมามีคนมานายมีคนมา ตาตาตูตูตายละ
ยิงแม่ง
ไอ้เชี่ยถอยเถอะ
ไม่หล่อยไว้บวก
บอกอะ
บวกเลยไว้โหด
แตกไอ้เหี้ย ไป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  กูสนองนี้เพื่อนกูละ เฮ้ย จอร์แรนเจอร์ต่อปะ
เอาหมดอะทุกสักตัว
ได้
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูดึงดักอยู่
ยิง
ตายปะ
วู้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
เหี้ยตายเลย
ยัง
ไม่เห็น ไม่เห็นแล้วแตกกูตายต่อนะไอ้นายไอ้นายอย่าวางตรงนั้นไอ้นาย
กูกลับละ
เฮ้ย
กูแข็งไอ้เหี้ย มึงต้องรีบมาละ
เหี้ยไฟอย่างมันไม่เคยตายด้วยนะไอ้เหี้ย ที่มันอาทิตย์เราแม่งค่าพลังสูสีจัดอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มันอยู่ในพุ่มหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ยกาก
โอ้โหเลนบน เลนกลางโอ้ป้อมหายหมดแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ
ฟาร์มนะ ปิกไปละ เอาเดี๋ยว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 พวกมึงตีกันได้แค่นี้เหรอ
ยิงอยู่ยิงอยู่
คนตั้งเยอะ
มิ่ง damage ไม่มีเลยกูไร้หัวใจละ ไอ้เหี้ยตายห่าเลย
แทงเยี่ยมยอดได้ กูยืนจนตาย แบตกูเหลือเท่าไหร่อ่ะ แบตกูเหลือ22แม่งขึ้นว่าแบตกูเหลือ0เนี่ยในเกมอ่ะ
<laughs> ไม่อยากให้เล่นแล้วไงไอ้เหี้ย
ปรับดีเกินเนี่ยเกมเยี่ยมยอด
Get back and fight!
ไอ้สิ่งที่ได้ไปต่อในปี2030นี้อะ
อายุที่มาจัดละ
เฮ้ยเฮ้ยกูได้
กูจะไปการบนก็ไม่ได้แล้วนะมันพาไป1-1หรือกูตายเนี่ย
กู ไป
มึงรอเลยไอ้ไหนมึงก่อนตีรัวดิ
เย้มันพาเบรกก็ยิง เฮ้ยอันติแล้วมันวืด
เออกูยิงอยู่
จะตายให้กูไหมเนี่ย
ยิงอยู่กูยิงอยู่ โอ้โห
ไอ้นั่นมึงใช้เหี้ยอะไรยิงกระสุนมึงใช้เหี้ยอะไรน่ะ
กระสินไฟเอ้ย กูฟิกเลยกูยิงโอ้โห
องลงองลงองลง ไอ้เหี้ยเพื่
มันกูก็ขัดใจอ่ะ damage มันเบาแต่มันรัวไอ้เหี้ย
อนกูองลงไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ผีรถแท็กเตอร์ไอ้เหี้ยแต๊ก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 
เดี๋ยว
Maybe I should go easy on the thrusters.
ใช่เลยนะเหี้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเด้อเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเฮีย
ตายยิงไม่กูยิงไกลไม่ตาย
อุ้ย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 
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
ไปเลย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 
อื
แล้ว
ม
ก็หาเขาเรียกหา position เฮ้ยก็ได้อยู่นะเนี่ย แต่กูดึงรอบต่อไปจะเป็นรอบสุดท้ายของกูแล้วนะ
<laughs> ตาย
ตายแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ได้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรได้อยู่
ไอ้สัสกูดึงเฉียงมาเดินกูดึงออกขวามาเดินซ้ายเว้ย ไม่ระวัง ไอสัตว์ลงแม่งเดิน <laughs> ลงแม่งเดินเดินต่ำกว่าแครี่อ๋อเฮียไม่ถึงควยกูลืมดูโซ่เฮีย
อื
เฮ้ย เฮ้ยเฮียปิ๊ก
ม
เฮีย สามวิสามวิ เฮ้ยเอาเฮ้ย <laughs> โดนไล่เจอ
สวยสวยสวยโดนไลเจอร์สวย
ไอ้เหี้ยตึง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 
Get back and fight!
เย
ไอ้เหี้ย้
ง
เหี้ยมันตัน
อืม
โดนกูดึงโดนคีบ
ตีป้อมอยู่กูตีป้อมอยู่
สวยสวยสวย
บวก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 
บอกเลยบอกเลยบอกเลย
กูโดนใบเหรอ
ไปนาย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 
กูเชื่อปะ
นาย หลังหลัง หลังเข้าเว้ยหลังเข้าเว้ย
ดึงออกมาดิ
ดึงไม่ได้เฮียมันเดินเฉียง สัตว์
เนี่ยยีบล็อกมันแบบมันเหมือนจะโดนแต่มันก็ไม่โดนอ่ะ
เดินเฉียง
เฮ้ยหนึ่ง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 
ไอ้นายเฮีย
ไหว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 ยิงอยู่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  กูยิงต่อกูยิงต่อ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูฟรีคิกได้เฮีย
โอ้ยโดนที่อะไรเนี่ย
เพื่อนกูเผาต้นไม้ถอนรากถอนโคนเฮียอ๋อเฮีย
หมดอ่ะกูบ้าข้างกูบ้าข้างไอ้เหี้ย
องค์ลงเพื่อนกูองค์คาชาติเฮีย
แน่นอน
เฮีย เอ็นโซเอ็นแม่งเฮียเอ็นร้อยหวาย เอ็นสั่นเฮีย
อ๋อ
ไม่มีมาข้างล่าง
มันอะไรวะมันดูดยาปะเนี่ย
ลงลงไปวะไปวะ
แล้วมันองค์ลงเปล่า
เอา